สวัสดีค่ะมีคำถามนะคะ หลายท่านถามมาว่า กลัวกลัวจะโดนยึดเงิน deposit ไป ห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ play safe นะคะ จริงๆแล้วการซื้อ off the plan หรือว่าการซื้ออสังหาที่ complete complete นี่เสร็จแล้ว off the plan นี่คือยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าคุณมีความกลัวมาก play safe นะคะ ให้เลือกซื้อ complete คืออสังหาที่เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณจ่ายเงิน holding deposit ไปแล้วนะคะ อาจจะประมาณ สองพัน หรือ ห้าพัน แล้วแต่โปรเจกต์นะคะ หลังจากนั้นคุณก็ไปทำ pre-approve ไปทำ home loan นะคะ พอ home loan approve ปุ๊บเนี่ย ก็แปลว่าชัวร์แล้ว คุณซื้อได้แน่นอน คุณก็เดินหน้า step ต่อไป แต่ถ้าสมมุติว่า home loan คุณไม่ผ่าน home loan คุณไม่ผ่าน คุณก็สามารถเอา holding deposit จำคำนี้ไว้นะคะ holding deposit คุณสามารถเอา holding deposit คืนได้ เวลาคุณไปคุยกับเซลล์เนี่ย บอกเขาถามเขาว่าถ้าจ่าย holding deposit ไปแล้วเนี่ย มัน fully refund ไหมนะเขาจะบอกนะคะว่ามัน fully refund แต่บางโปรเจกต์อาจจะเก็บไว้ ห้าร้อย คือแล้วแต่ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะ fully refund คุณต้องถามก่อนคือ อันเนี้ยคุณไม่มีทางที่จะแบบมีความเสี่ยงในการสูญเงิน แต่ไม่ได้หมายความว่าซื้อ off the plan มีความเสี่ยงนะ แต่วันนี้เปิ้ลมาแนะนำเรื่อง ถ้าคุณต้องการที่จะ pay safe จริงๆ ให้มองหา complete project ที่ complete เสร็จแล้ว แล้วก็ทางที่ดีเลยอ่ะ คุณควรจะไปทำ pre-approve ก่อน คือชัวร์เลยคราวนี้แล้วทีเนี้ยคุณจะไปซื้อที่ไหนก็คือแบบ เฮ้ย ฉันมีแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าบางครั้งพอคุณไปปุ๊บ แล้วคุณต้องเอาเวลาไปทำ อ่า pre-approve อีกเงี้ย มันไปแล้วไง เพราะว่าขายเร็วมาก บอกตรงว่ามันขายเร็วมาก แต่ถ้าเกิดคุณมี pre-approve ปุ๊บ คุณเดินหน้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อาทิตย์หนึ่งคุณเซลเอ่อคุณใส่เอกสาร exchange contract ได้เลย อันนั้นก็เป็นของคุณแน่นอน วันนี้ก็ฝากมาแค่นี้นะคะ information ติดต่อสอบถามไม่ว่าจะเรื่องทนายอสังหาหรือว่าโบรกเกอร์หรือว่าแบงค์นะคะ ติดต่อ information ข้างบนนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ